สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับผมที่นี่ร้าน Kris Bigbike นะครับผมร้านเราตั้งอยู่ลำลูกกาคลอง10วันนี้เรามี รุ่นที่ขายดีที่สุดของร้านเราเลยป่ะพี่เฉ
ใช่พี่
Versys นี่ไม่เคยอยู่กับเรานานนะ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวแย่งกันเลย คืนนี้ไม่ต้องนอนพี่ฉีใช่ไหมพี่สายไหม คันนี้เป็น Versys650 จดทะเบียนปี17แต่เป็นรถคศ15นะครับผมรถสภาพนางฟ้าเลยพี่ฉีแล้วดู แต่งเต็มๆพี่ฉีขึ้นไปดูใกล้ๆเลย รถดูแลมาดีมากนะครับดูดิสเบรก หนาๆยางดอกลึกๆมีปากนกมีชิว Masaki ให้ด้วย มีการ์ดมือ Barkbusters แต่นี้หลุดไปนะพี่จีนะ
สปอตไลท์3ดวง
สี่ดิสามดวงนี่
สี่
<laughs> หลายขวดแล้วอย่างเงี้ย
นี่ไอ้นี่มีตุ๊กตาด้วยพี่
มีตุ๊กตานี่ขี่สบายนะพี่จีนะมันไม่ต้องแบบยืดหน่อยนะ โอเคให้ดูถังน้ำมัน เอ้ยเราลืมดู stopper ว่ะ
ท็อปเปอร์
ดูถังน้ำมันกันเอาให้มา
ช้อนไม่เห็นมั้งพี่
สีเดิมโรงงานครับเดี๋ยวกลับไปดู stopper กันพี่เจ ไปดูคลิปคนอื่นนะจีไม่มีใครให้ดู stopper นะเว้ย นี่เราขายกันแบบจริงใจเลย
ช้อน ไม่เห็น
เห็นไหม
น่าจะเห็นนะพี่
ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวรับประกันเลย พี่ลองช้อนดูนี่ เอ้ยช้อนดูเห็นกว่าป่ะจีนี่ ช้อนดูเห็นกว่า นี่ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับรถคันนี้ล้มชนอุบัติเหตุไม่มีเลยนะครับผมรับประกัน 1,000,000% เป็นไง ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวแล้วเราก็ซื้อขายกันแบบจริงใจเหมือนเดิมนะผมบอกเลยคันนี้สีเดิมโรงงานเกือบทั้งคันมีชิ้นนี้กับชิ้นนี้ทำสี มันเป็นรอยเหมือนรอยขีดตรงนี้นะพี่จีนะตรงนี้นะ
ใช่
ถ้าเราไม่บอกอะฝีมืออาจารย์หลังไม่มีใครรู้
ไม่รู้
แต่เราขายกันแบบจริงใจนี่ crash bar ไม่มีรอยเลยเครื่องนี้ใสๆ <coughs> นี่พักเท้าเป็น พักเท้ากันลื่นนะครับนี่ดูเซ็นเซอร์พักทงพักเท้าไม่มีรอย แล้วดูเฟรมสวยเลย นะ นี่สวีงามสวยๆ รอยล้มรอยอะไรไม่มี แล้วนี่นำเสนอพี่เฉ ปี๊บโลโบไม่ถูกนะพี่ไปดูราคาตกใจนะ 28,000 29,000 แล้วดูสภาพปี๊บพี่เฉ โคตรสวย แล้วพี่เฉอะไรนะอะไรนะเบาะอะไรนะได้อะไรนะเบาะเจลใช่ไหม
บ่อเจลพี่
เบาะเจลนี่อะไรเขาเรียกว่านั่งแล้วมันเย็นมันสบายตูดเย็นเย็นที่
เย็นนี่
ไม่มีปัญหากับแม่บ้านแน่นอน นั่งสบายนี่ดิสเบรกหลังหนาๆนะครับผมนี่ยางดอกลึกๆเลย นี่ดูปี๊บ2ใบพี่สีดูดิสภาพแม่งโคตรสวยอะสวยมาก ดูสเตอร์ก็ฟันเต็มๆนะโซ่ไม่มีข้อตายหมุนลื่นปื๊ดเลย คันนี้เอาไปใช้ยาวๆเอาไม่ใช่ซื้อเราไปเนี่ยออกทริปยาวๆได้เลย นี่ เซ็นเซอร์พักเท้าไม่มีรอยนะครับเครื่องนี้ก็ใสๆ stopper ไม่ต้องดูแล้วผีมันมืดมองไม่เห็นแล้ว ดูเลขไมล์เลย
ดันบนไหม
มันต้องดันล่างว่ะคาวา เลขไมล์แค่ 29,000 กว่าโลนะครับผมแล้วเราขายทำไมได้แท้ไม่เคยกอไมล์และคันนี้ service ใหญ่ให้ไปแล้ว ฟังเสียงเครื่อง เดี๋ยวจะไม่เชื่อเอา ชึ่งเดียวติด อุดท่อให้ฟังเลย เสียงเครื่องโคตรเงียบเลยพี่เฉ แล้วก็บิดแรงติดมือ คันนี้แต่งครบจริงนะพี่เฉนะ
ได้พี่
แล้วเชื่อผมไหมฟังราคาแล้วจะตกใจตามเลยครับ
ปี 2016 แน่น ๆ เลยครับ
รถสภาพสวยๆแบบนี้พี่เฉ คนซื้อก็สบายใจคนขายก็สบายใจไม่ต้องมานั่งโกหกกันถูกไหมพี่เฉ
ใช่พี่
นี่สภาพสวยๆแบบนี้ เราขายให้แค่ 129,000 บาทคุณฟังไม่ผิดนะ Versys คันนี้ถ้านับเป็นปีก็เป็นปี17นะแต่เป็นปีผลิตคือคศ15 <coughs> สภาพสวยแต่งเต็มๆ ปี๊บโลโบ 20,000 กว่าบาท ของแต่งขนาดนี้ครบๆพร้อมเดินทางเลย ไม่แพงเลยครับผมเครดิตดีดาวแค่ 12,000 บาท แล้วถ้าคุณซื้อเงินสดผมลดให้คุณอีก แล้วจะพูดอะไรต่อดีพี่เฉ
ฝากกดไลค์
ฮะ
แชร์กดกระดิ่ง
อยากให้ได้รถดีๆไปใช้กันต้องพูดยังไงพี่เฉอยากให้เขารีบมาซื้อกันอ่ะอ๋อ
คันแรก
Versys ไม่เคยอยู่กับเรานาน
ใช่
Versys ไม่เคยอยู่กับเรานานรถมือสองอยู่ราคาอยู่ที่สภาพถ้าคุณซื้อผิดตัดสินใจผิด ปวดหัวเลยจะขายออกก็ลำบาก มาหาเราหลับตาซื้อได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับผม แล้วพบกันคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ